วันเกิดที่ผ่านมามีภาพออกมาว่าพี่จอยถือเค้กมาเซอร์ไพรส์
ฮะ
เซอร์ไพรส์ด้วย
เรา
พี่จอยไม่ได้ถือเค้กมานะ
อืม แต่ภาพออกมาเหมือนเรามีเรากับพี่จอยสองคน
ก็นั่งข้างกันเฉยๆเลยว่าก็มีพี่ๆเนี่ยแหละพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยแหละเขาก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปลง IG กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบว่า
จริงๆเขามาเซอร์ไพรส์อะไรยังไงเหรอคะ
อะไรนะฮะ เยอะเลยฮะวันนั้นจะเห็นรูปที่เล็กลงคือไปเป็น10คนเลยมาเซอร์ไพรส์กันฮะ เพราะว่าตอนแรกเล็กโวยวายแล้วว่าแบบอะไรกันพี่กรณ์ก็ยังไม่ลงรูปเลยเพื่อนเพื่อนมาสเตอร์วันก็ไม่ลงรูป
เออ
happy birthday สักคนเลยแบบหงุดหงิดสรุปเดินมา happy birthday หมดเลย
อืม
พี่จอยมาเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างอะไร
ความจริงพี่จอยนั่งอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
นั่งเป็นเหมือนตัวหลอกอะไรเงี้ยเหมือนมากินข้าวคนเฉยๆสุดท้ายมีวางแผนกันมาเซอร์ไพรส์กันหมดเลย
อ๋อคือทำเหมือนว่าเรามากินข้าวกับพี่จอยสองคนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้มาแค่2คนก็คือมีนั่งอยู่5-6คนนะ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็สุดท้ายก็คือมาเซอร์ไพรส์กัน
แล้วพี่จอยมีให้ของขวัญอะไรเราเป็นพิเศษไหมคะ
ของขวัญ
ก็มีฮะให้รองเท้า
ค่ะ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจไหมคะ
ตอบว่าไม่ถูกไม่ได้นี่ตอบว่าถูก
เออ
เป็นผู้ที่เราเล็งๆอยากใบเฟิร์นอยากจะบอก
ก็โอเค ไม่ใช่เลยฮะรองเท้าอะไรก็ไม่รู้รองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบโอเคฮะ
พี่จอย มีถามพี่จอยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือกให้รองเท้าอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ถามฮะ
คือได้ก็ดีแล้ว
หรือว่ามีความหมายอะไรหรือเปล่าครับพิเศษว่าแบบเป็นคู่กันอะไรอย่างนี้
ไม่รู้
ถ้ารู้ไซส์รองเท้านี่แสดงว่าต้องรู้ใจเลย
<laughs> ก็
เออ
ไม่หรอกฮะพี่จอยเขาก็ถามจากสไตลิสต์ของเล็กเขาสนิทกันเหมือนกันเขาก็คือเขาเรียกว่าเขาคงถามประมาณว่าแบบรู้ไหมว่าเล็กอยากได้อะไรอะไรอย่างงี้ ก็คงอยากให้เป็นพิธีแหละ
มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นไหมคะ
เรียกว่าก็ให้ทุกคนนะคนที่สนิทสนิทเพื่อนที่สนิทสนิทก็ให้ทุกคนพี่กรณ์ผู้จัดการพี่สไตลิสต์พี่ตากล้องพี่บอลอะไรทีมงานเขาก็ให้ที่สนิทสนิทกันอะไรเงี้ยเรียกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ใส่บ้างยังคะเลย
ยัง
ปีนี้อายุ
ไม่กลัวเขาน้อยใจเหรอ
มันเดี๋ยวก็ต้องใส่อยู่ดีแหละยังไงก็ต้องใส่
และแต่ปีนี้ซื้อของขวัญอะไรพิเศษให้ตัวเองหรือเปล่า
ซื้อที่ฮะ
อืมกี่ไร่กี่ไร่
ไม่ถึงไม่
<laughs>
ซื้อที่สร้างบ้านคือจริงๆตั้งใจจะ ปลูกบ้าน
อืม
มันถึงเวลาที่อยากจะสร้างบ้านแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย ตัดสินใจซื้อที่ไปแล้วฮะ
ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ไหนคะ
แถว สุขาภิบาล
อืม
กี่ตารางวาได้คะ
200ฮะ
ไปซื้อมาแล้วเรียบร้อย
อย่างนี้ก็
ใช่แถวนั้นมันยังมันไกลไงมันยังไม่แพงเลยแต่ว่ายังมีทางด่วนก็โอเค
อันนี้เป็น อันนี้เป็นที่ในหมู่บ้านที่เขาพัฒนาแล้วหรือว่าเป็นที่
เริ่มปลูกเมื่อไหร่
เป็นที่ดินของชาวบ้านเลยฮะเป็นที่ดินเปล่าๆเลย
เปล่า
อย่างนี้เราก็ควักเงินไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ซื้อที่แล้วเริ่ม เมื่อไหร่อะคะ
มันไม่ได้แพงมากฮะคือด้วยความที่มันยังอยู่ไกลยังไม่ได้เจริญขนาดนั้นก็ซื้อไว้ก่อน
ต้องครับ
ประมาณเท่าไหร่คะเปิดเผยได้ไหมกี่หลัก
ทีหลัก
ก็6หลักเอ้ย7หลัก7หลักก็7หลักหลักล้าน
ๆแผนไว้กี่ปีว่าแผนไว้กี่ปีว่าจะสร้างบ้านตรงนั้น
ก็น่าจะประมาณไม่เกิน2ปีฮะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ฮะตอนนี้เล็กอยู่คอนโดพี่ชายแล้วพ่อแม่กับน้องสาวอยู่บ้านเล็กก็อยากให้มันเสร็จเร็วๆจะได้อยู่ด้วยกันเร็ว
เริ่มปลูกเริ่มลงเสาเข็มเมื่อไหร่
ๆน่าจะ คือตอนนี้กำลัง ให้เพื่อนเพื่อนเป็นสถาปนิกเยอะฮะก็ให้เพื่อนออกแบบแบบบ้านอยู่อะไรเงี้ยก็ออกแบบเสร็จก็คงจะเริ่มถมที่เริ่มวางเสาเข็มเลย
ต้องมีคนมาช่วยคิดอะไรอย่างงี้ป่ะคะเล็กต้องมีคนมาช่วยออกแบบไหมคะ
อะไรนะฮะ ก็เพื่อนๆนี่แหละเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆเขาตั้งมีเพื่อนเป็นสถาปนิกเยอะอะฮะเขาตั้ง
แผนว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่อะคะ
โหไม่ได้ plan เลยฮะก็ต้องรอดูว่าแบบบ้านออกมาแล้วถึงจะตีราคาได้แล้วก็เอาที่เหมาะสมมาอยู่กันห้าหกคนอะไรเงี้ยฮะ
แล้วอยากได้สไตล์ไหนอะคะสไตล์
อยากได้ modern modern เรียบๆฮะดูแลง่ายๆไม่เอาแบบดูแลยากๆอยากได้ดูแลง่าย
จะชวนพี่จอยไปดูบ้านไหมครับ
ๆอะไรนะเดี๋ยวก็คงงาน มันต้องมีงานทำแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ไงต้องมีทำบุญบ้านใช่ไหมก็เชิญเพื่อนๆสนิทๆไปแหละฮะ
มีปรึกษาเขาบ้างไหมคะ ปรึกษาพี่จอยบ้างไหมเรื่องบ้าน
ยังไม่ได้ปรึกษาฮะมีอวดๆนิดหน่อย มีอวดๆนิดหน่อยว่าซื้อที่แล้วนะอะไรเงี้ย